ฤทธิ์มีดสั้นบทที่ 74 ผิดที่จำต้องรับ ซุนเซี่ยวอังจับตาที่เปี่ยมด้วยความรักจ้องมองแน่วนิ่งเนิ่นนานเนิ่นนานให้หลังจึงยื่นมือ ลูบผมลี้กิมหวงเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านหลับเถิดหลับให้สบายรอท่านตื่นขึ้นความวิตกกังวลและเรื่องกัดกลุ้มทั้งหลายอาจบางที กลายเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเมื่อถึงตอนนั้นข้าพเจ้าจะไม่ให้ท่านดื่มมากไปแล้ว แก้วตาของนางดำขลับเป็นประกาย เปี่ยมความสุขและเพ้อฝัน นางยังมีวัยเยาว์ คนเยาว์วัยมักบอกทุกเรื่องราวในโลก ในแง่ดีเสมอมักมีความเห็นเรื่องราวแต่ละเรื่อง ต่างเป็นไปตามความพอใจของคน โดยหาทราบไม่ว่าในโลกมักมีเรื่องราวไม่สมดั่งใจ8 9 ใน 10 ความเป็นจริงกับความปรารถนาของคน มีระยะที่ห่างไกลกันอย่างยิ่ง ตอนนี้หากนางทราบว่าความเป็นจริงที่นางคิดไว้ห่างไกลกับความหวังของนางอย่างยิ่ง นางน่ากลัวหลั่งน้ำตาเนืองนองหน้าไปเสียนานแล้ว สารถีก็จิบสุราของมัน ยังปลอดโปร่งเยือกเย็น มันไม่ได้เร่งร้อนเนื่องเพราะโกเนียที่ว่าจ้างรถเคยสั่งมัน ไปช้าๆพวกเราไม่เร่งร้อนเดินทาง สารถีแย้มยิ้มในใจอย่างรู้ฐาน หากมันนั่งกับคนรักก็ไม่เร่งร้อนเดินทางเช่นกัน มันเริ่มใสลี้กิมหวงอย่างยิ่งรู้สึกว่า ลี้กิมหวงมีบุญวาสนาดียิ่ง แต่หากมันทราบ ลี้กิมหวงกับซุนเซี่ยวอังพรุ่งนี้จะเผชิญเรื่องราวใด มันน่ากลัวดื่มไม่ลงแล้ว บัดนี้เป็นพรุ่งนี้แล้ว ตอนลี้กิมหวงตื่นแสงอาทิตย์แดงฉาด สาดส่องเข้ามา ในหน้าต่างรถจนเจิดจ้า ลี้กิมหวงไม่เคยหลับสนิทปานนี้เลยอาจบางทีเนื่องเพราะเหน็ดเหนื่อยเกินไป หรืออาจบางทีเนื่องเพราะฤทธิ์สุรา ลี้กิมหวงยกจอกสุราขึ้นดมและวางช้าๆลงไป รถม้ายังคงโคลงเคลงเช่นเดิม ไปช้ากว่าเดิมสารถีกำลังเอื้อนเพลงของมันกระท่อนกระแท่นคล้ายด่างสับงกอยู่ ซุนเซี่ยวอางก็นอนหลับแล้วหนุนอยู่บนตัวลี้กิมหวง ผมยาวสยายของนางแผ่กระจาย นุ่มนิ่มดุจด่างสายน้ำ ลี้กิมหวงจะงอกหน้าออกไปบนพื้นไม่มีเงารถม้า อาทิตย์อยู่กลึงกลางศีรษะพอดี เดินทางอีกระยะหนึ่งที่ข้างทางมีหลักศิลาสลักนาม หมู่บ้านเบื้องหน้าตอนนี้ใกล้จะเที่ยงวันแล้วห่างจากกำหนดนัดของเซี่ยงกุกิมฮง ไม่ถึง3ชั่วยามเท่านั้น แต่เพิ่งเดินทางได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ลี้กิมหวงมันรู้สึกมือตัวเองเย็นเฉียบสั่นริก ลี้กิมหวงมีบางครั้งหม่นหมองกังวล มีบางครั้งโศกเศร้ารันทดบางครั้งหงุดหงิดกลัดกลุ้ม บางครั้งเจ็บปวดรวดร้าวกระทั่งบางครั้งยังมีเวลาเบิกบาน แจ่มใสแต่น้อยครั้งนักที่จะมีโทสะ ตอนนี้แม้ไม่ถึงกับมีโทสะแต่ก็ใกล้เคียงมากแล้ว ซุนเซี่ยวอ้างพลันตื่นขึ้นมารู้สึกร่างของลี่กิมหวงสั่นระเล็กอยู่ นางเงยหน้ามองจึงเห็นใบหน้าลี่กิมหวงเคร่งเครียดด้วยโทสะ นางไม่เคยเห็นลี่กิมหวงน่ากลัวเช่นนี้เลย นางก้มศีรษะตามขอบตาแดงเรื่อยๆแล้วอ้อมแอมขึ้น ท่านขุ่นเคืองข้าพเจ้าเหรอ ลี่กิมหวงเม้มปากเม้มสนิทแน่น ซุนเซี่ยวอ้างกล่าวเสียงเครือ ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องตำหนิข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้ายังต้องกระทำดังนี้ ท่านตบตีข้าพเจ้าดุด่าข้าพเจ้าก็ไม่เป็นไรขอเพียงท่านเข้าใจ ที่ข้าพเจ้าทำดังนี้เพราะสาเหตุใดก็พอ ลี้กิมหวงต้องถอนหายใจยาวร่างอ่อนและถวยลงอีกแล้วหัวใจก็อ่อนลงเช่นกัน ที่ซุนเซี่ยวอ้างถามดังนี้เพราะหวังดีต่อลี้กิมหวงจริงๆนางกระทำผิดพลาดหรือไม่ขอเพียงนางมีความบริสุทธิ์ใจให้ มิว่านางกระทำอย่างไร ต่างไม่อาจนับว่าผิดพลาดได้ ลี้กิมหวงกลายหม่นหมอง ข้าพเจ้าเข้าใจท่านข้าพเจ้าไม่ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าท่านเหตุใดไม่เข้าใจข้าพเจ้า ซุนเซี่ยวอ้างตะกุกตะกัก ท่านเห็นว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่านจริงๆนะ หากท่านเข้าใจข้าพเจ้าท่านยิ่งสมควรทราบครั้งนี้แม้นับว่า ท่านสามารถฉุดข้าพเจ้าไว้ได้ให้ข้าพเจ้าไม่อาจไปตามกำหนดท้าทายของเซี่ยงกูกิมฮงได้ แต่ภายหน้าเราข้าพเจ้าจะเร็วจะช้าอย่างยากที่หลบหลีกมันพ้น อาจบางทีเป็นวันพรุ่งก็ได้ รอถึงวันพรุ่งเรื่องราวทั้งมวลก็เปลี่ยนแปลงเป็นผิดกันแล้ว วันพรุ่งมีความใดเปลี่ยนแปลงผิดแผกหรือ ซุนเซี่ยวอังกล่าวเสียงอ้อยอิง วันพรุ่งไม่ได้ว่าเซี่ยงกงกิมฮงตายไปแล้วมันอาจบางทีกระทั่งค่ำคืนนี้ก็ยังไม่อาจรอดผ่าน วิธีกล่าวของนางพิสดารอย่างยิ่ง และคล้ายเปลี่ยนความมั่นใจอีก ลี่กิมหัวคิดไม่ออกว่านางจะไหนมีความมั่นใจปานนี้ ดังนั้นจึงต้องขบคิด ซุนเซี่ยวอ้างกล่าวต่อไป แม้นับว่าวันนี้ท่านผิดนัดก็ไม่มีผู้ใดสามารถตำหนิท่านได้ เนื่องเพราะความจริงเป็นเซี่ยกูกิมฮงบีบบังคับให้ท่านต้องทำดังนี้เอง ไม่เช่นนั้นท่านไหนเลยจะเร่งรุดไปเฮงคุณจึงหากท่านไม่เดินทางครานี้ท่านจะผิดนัดได้อย่างไร ลี้กิมหวงยังคงครุ่นคิดและสีหน้าเริ่มแปรเปลี่ยนไปทีละน้อยแล้ว แต่สีหน้าซุนเซี่ยวอ้างกลับเบิกบานแจ่มใส ขยับกายไปนั่งข้างลี้กิมหวงพลางกล่าวต่อ รอเซี่ยกูกิมฮงตายไปยิ่งไม่มีผู้ใดว่าท่าน ลี้กิมหวงพลันสอดคำเป็นเอี้ยเอี้ยของท่านสั่งให้ท่านทำดังนี้ใช่หรือไม่ ซุนเซี่ยวอ้างกระพริบตาแย้มยิ้มกล่าว บอกว่าใช่ก็ได้ และว่าไม่ใช่ก็ได้ หรือค่ำวันนี้เอี้ยเอี้ยท่านจะไปต่อสู้กับเซี่ยงกงกิมฮงแทนข้าพเจ้า ซุนเซียวอ้างหัวเราะพลางกล่าว ใช่ท่านย่อมควรทราบเซียโกคิมฮงพอพบเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้า นับว่าคล้ายมุสิพบแมวในโลกนี้อาจบางทีมีเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถสยบมันอยู่ นางกุมมือลี้กิมหวงไว้เฮียงคิดจะกล่าวอะไร นางไม่ได้กล่าวเนื่องเพราะนางความรู้สึกมือของลี้กิมหวงเย็นเฉียบราวน้ำแข็ง หากหัวใจคนใดไม่เย็นเฉียบมือต้องไม่เย็นด้วยเด็ดขาด หากหัวใจคนไม่มีความหวาดหวั่นพลันผึ่งมือก็ต้องไม่เย็นเด็ดขาด ลี้กิมหวงหวาดกลัวเรื่องอันใดหรือ เมื่อเห็นสีหน้าของลี้กิมหวงซุนเซี่ยวอังยิ่งกระทั่งถามก็ยังไม่กล้าถามแล้ว ลี้กิมหวงกลับถามคืน เป็นเอี้ยเอี้ยท่านไปเองหรือเป็นท่านวิงวอนให้เอี้ยเอี้ยท่านไป นี่หรือมีที่ผิดแปลกกันหรือ มีไม่เพียงผิดแปลกเท่านั้นยังผิดกันใหญ่หลวงยิ่ง เป็นข้าพเจ้าวิงวอนท่านผู้เฒ่าไปเนื่องเพราะข้าพเจ้ารู้สึก บุคคลเยี่ยงเซี่ยงกุกกิมฮงทุกผู้คนต่างฆ่าทิ้งได้มิแน่จะต้องเป็นท่านไปลงมือเอง ลี้กิมหัวโมศีรษะช้าคล้ายด่างยอมรับวาจาของนางถูกต้อง แต่ความรู้สึกบนสีหน้ากลับเป็นอีกประการหนึ่งที่ผิดแปลกโดยสิ้นเชิง ลี้กิมหัวไม่เพียงหวาดกลัวเท่านั้นยังกังวลอีกด้วย ซุนเซี่ยวอางอดไม่ได้ต้องถาม ท่านกังวลใจหรือลี้กิมหัวไม่ต้องตอบคำถามนี้ เนื่องเพราะสีหน้าได้เป็นคำตอบแทนอยู่แล้ว ซุนเซี่ยวอางกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่านวิตกเรื่องอันใดแทนเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้าใช่หรือไม่ ลี้กิมหวงถอนให้ใจยาวกล่าวขึ้น แทนท่าน ท่านเหตุใดต้องกังวลแทนข้าพเจ้ากังวลเรื่องอันใดลี้กิมหวงกล่าวช้าๆแต่ละคนต่างเคยกระทำความผิดพลาดเรื่องบางประการแม้ท่านกระทำผิดพลาดแล้ว วันหน้ายังพอมีวิธีไปเหนี่ยวรั้งให้คืนกลับ แต่มีเรื่องบางประการหากท่านกระทำผิดพลาดก็ไม่มีวันเสริมคืนได้เลย บัดนี้ประกายตาของลี้กิมหวงไม่เพียงมีแวววิตกกังวลเท่านั้น ยังมีแววรันทดจนสุดซึ้งอีกด้วย ลี้กิมหวงเพ่งมองซุนเซี่ยวอังแน่วแน่กล่าวช้าๆสืบไป ช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราเพียงกระทำความผิดอุกฤษ ที่ไม่มีปัญญาเสริมชดใช้ได้ตลอดกาลสักครั้ง ไม่ว่าจิตเจตนาของมันจะเพราะอะไร มันจะต้องเจ็บปวดใจเพราะเรื่องนั้นไปตลอดกาล แม้นับว่าผู้อื่นอโหสิให้มันแต่มันกลับไม่มีปัญญาอโหสิให้แก่ตัวเองความรู้สึกเยี่ยงนั้นจึงน่ากลัวอย่างแท้จริง ลี้ขิมหวงย่อมเข้าใจความรู้สึกเยี่ยงนี้กระจ่าง เพราะความผิดเพียงประการเดียวที่ลี้กิมหัวกระทำมาที่ช่วยชีวิต ลี้กิมหัวต้องชดใช้คุณค่าไปใหญ่หลวงใหญ่หลวงจนน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ซุนเซียวอังจับตามองแน่วนิ่งหัวใจต้องมาเกิดความหวาดกลัว อยากบอกสาเหตุไม่ถูกนางส่งเสียงสะท้าน ท่านกังวลข้าพเจ้ากระทำเรื่องผิดพลาดหรือ ลี้กิมหัวอึ้งอยู่เนิ่นนานพลันถามอีกครั้ง ในหลายปีนี้ท่านติดตามเอี้ยเอี้ยท่านอยู่เสมอมาหรือ ท่านเคยเห็นเอี้ยเอี้ยท่านใช้วิชาบู๊บ้างหรือไม่ ซุนเซียวอังกล่าวครุ่นคิด คล้ายด่างไม่เคย แต่นางรีบกล่าวต่อไปอย่างรวดเร็ว แต่นั่นอาจเนื่องเพราะเอี้ยเอี้ยไม่มีโอกาสใช้วิชาบู๊เลยและไม่มีความจำเป็นต้องใช้ ไม่มีความจำเป็นหรือ เนื่องเพราะท่านไม่มีคู่มือเลย เสี่ยงกูกิมฮงเล่า มันก็ วาจานาง ต้องชะงักลงกลางขานคล้ายนึกถึงเรื่องใดได้ ลี้กิมหัวกล่าวช้าๆพฤติการทั้งมวลของเสี่ยงกูกิมฮงเอี้ยเอี้ยท่านรู้สึก ไม่อาจอดกลั้นทนทานหรือไม่ เอี้ยเอี้ยโกรธแค้นเสี่ยงกูกิมฮงอย่างยิ่งจริงๆ แต่เอี้ยเอี้ยท่านกลับไม่ได้ลงมือต่อเสี่ยงกูกิมฮงหรือ ซุนเซี่ยวอางก้มศีรษะกล่าว มิได้ เอี้ยเอี้ยท่านไฉนจึงอดกลั้นตลอดมา ไฉนต้องรอจนท่านวิงวอนจึงยอมลงมือหรือ ซุนเซี่ยวอางผ่านเงยหน้าประกายหวาดหวั่น ในดวงตายิ่งรุนแรงกว่าเดิมร้องเสียงพร่า ท่านหรือท่านเห็นว่าเอี้ยเอี้ย นางรู้สึกคอแห้งผากกระทั่งวาจาก็ไม่อาจเปล่งออกมาได้แล้วลี้กิบัวกล่าวช้าๆคนเราหากมีพลังฝีมือถึงจุดสุดยอด ในใจจะบังเกิดความหวาดกลัวประการหนึ่ง กลัวผู้อื่นจะตามทันกลัวตัวเองจะถอยหลัง เมื่อถึงตอนนั้นมันก็จะมักคิดหาวิธีหลบหนีไม่กล้าไปทำเรื่องราวใดทั้งสิ้น ถอนหายใจด้วยความหม่นหมองแล้วจึงกล่าวสืบต่อ ยิ่งไม่กล้าไปทำก็ยิ่งเริ่มแปรเปลี่ยนจนไม่อาจกระทำ มีบ้างบางคนจะพรานปีกตัวซ่อนกายมีบ้างบางคนกระทั่งกลายเป็นทำลายตัวเองกระทั่งตายเพื่อตัดปัญหา แต่นับโบราณกาลมาตัวอย่างเช่นนี้มีอยู่มากมายนัก นอกเสียจากมารจะเป็นยอดอัจฉริยะบำเพ็ญใจจนรู้โสดา ไม่กังวลสนใจต่อเรื่องราวใดๆในใต้หล้า ซุนเซี่ยวอ้างรู้สึกตัวแข็งไปทีละน้อยเหงื่อเย็นเยียบ ซึมออกมาจนชุ่มโชกเสื้อผ้า เรื่องเพราะนางทราบเอี้ยเอี้ยของนางอย่างไม่บรรลุโสดา เอี้ยเอี้ยของนางยังวิตกกังวลเรื่องมากมาย ผู้คนมากมายอย่างยิ่ง ลี้กิมหวงถอนให้ใจยาวกล่าวต่อไป แต่ข้าพเจ้ายังหวังให้ความคิดของพระเจ้าไม่ถูกต้องเพียงแต่ ซุนเซี่ยวอ้างผันโถมเข้าไปกอดลี้กิมหวงไว้แนบแน่น ร่างของนางสั่นเล็กสั่นอย่างรุนแรง นางกำลังหวาดกลัวหวาดกลัวเหลือประมาณ ลี้กิมหวงลูบผมนางเบาๆโดยไม่ทราบเป็นเห็นใจเป็นเวทนาหรือเป็นโศกเศร้ากันแน่ คนที่ไม่มีน้ำใจโดยสิ้นเชิงจะต้องกระทำเรื่องเช่นนี้ไม่ได้ และคนเช่นนั้นแทบคล้ายไม่เคยกระทำเรื่องผิดพลาดมาเลย แต่สวรรค์เหตุใดมักบันดาลให้บุคคลมากน้ำใจไปกระทำความผิดอุกฤษ ที่ไม่มีปัญญาเหนี่ยวรั้งคืนกลับได้ หรือหากคนมีน้ำใจมากเกินไป ก็จะเป็นความผิด ซุนเซี่ยวอ้างหลางน้ำตาสึกซื่อขึ้นว่า วิงวอนท่านรีบพาข้าพเจ้ากลับไปขอเพียงสามารถกลับถึงที่นั้นทันเวลา มิว่าต้องการให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรก็ได้ข้าพเจ้ายินยอมพร้อมใจ นอกหน้าต่างมีเสียงม้าร้องเป็นตลาดม้า ลี้กิมหัวเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องดูม้ามีคนมากหลายต่างทราบ ลี้กิมหัวเป็นเอกทัคคะของม้าและสตรี และเป็นเอกทัคคะของสองสิ่งนี้มิใช่เรื่องง่ายดายเลย เนื่องเพราะม้ากับสตรีต่างยากจะเข้าใจเช่นกัน ลี้กิมหวงเลือกม้าเร็วที่สุดสองตัว สตรีที่สวยงามไม่แน่จะน่ารักที่สุดนั่นใหญ่ไม่ใช่เป็นสารที่นัดสู้ของเซี่ยงกงกิมฮงนะ ในวิกาศอันมืดเดือนดาว ในเก๋งคล้ายด่างมีแสงไฟอยู่จุดหนึ่ง ไฟจุดนั้นบัดเดียวสว่างบัดเดียวดับ ถึงตอนสว่างสามารถเห็นเงาคนผู้หนึ่งได้เรือนราง ซุนเซี่ยวอ้างผ่านระบายลมจากปากยาวๆ ตัวอ่อนตัวถวยลงไปทันที นางกัดฟันทนทานจบจนแบบนี้ได้นับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์จริงๆ อาจบางทีเนื่องเพราะนางหวาดกลัวก็ได้ หวาดกลัวมักกระตุ้นพลังลับของมนุษย์ให้ประดังออกมาได้ แต่บัดนี้ในที่สุดนางก็ได้เห็นที่นางหวังที่สุดนางพลันสิ้นเรี่ยวแรงไปทันที นางล้มลงไปแล้วลี้กิมหวงอดไม่ได้ต้องระบายลมจากปากยาวๆลี้กิมหวงดูออกแล้วแสงไฟที่บัดเดี๋ยวสว่างบัดเดี๋ยวมืด คล้ายมีจังหวะอันพิสดารอยู่ บางครั้งสว่างอยู่นานบางครั้งดับไปนาน ทันใดไฟจุดนั้นพลันสว่างนั่นใหญ่ไม่ใช่เป็นสารที่นัดสู้ของเซี่ยงกงกิมฮงนะ ในวิกาศอันมืดเดือนดาว ในเก๋งคล้ายด่างมีแสงไฟอยู่จุดหนึ่ง ไฟจุดนั้นบัดเดี๋ยวสว่างบัดเดี๋ยวดับ ถึงตอนสว่างสามารถเห็นเงาคนผู้หนึ่งได้เรือนราง ซุนเซี่ยวอ้างผ่านระบายลมจากปากยาวๆ ตัวอ่อนตัวถวยลงไปทันที นางกัดฟันทนทานจบจนแบบนี้ได้ นับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์จริงๆ อาจบางทีเนื่องเพราะนางหวาดกลัวก็ได้ หวาดกลัวมักกระตุ้นพลังลับของมนุษย์ให้ประดังออกมาได้ แต่บัดนี้ในที่สุดนางก็ได้เห็นที่นางหวังที่สุดนางพลันสิ้นเรี่ยวแรงไปทันที นางล้มลงไปแล้วลี้กิมหวงอดไม่ได้ ต้องระบายลมจากปากยาวๆลี้กิมหวงดูออกแล้วแสงไฟที่บัดเดี๋ยวสว่างบัดเดี๋ยวมืด คล้ายมีจังหวะอันพิสดารอยู่ บางครั้งสว่างอยู่นานบางครั้งดับไปนาน ทันใดไฟจุดนั้นพลันสว่างจนคล้ายเป็นโคมดวงใหญ่ วันนั้นที่นอกเมืองอีกเมืองหนึ่งในเก๋งอีกเก๋งหนึ่ง ลี้กิมหวงก็เคยเห็นแสงไฟลักษณะนี้มา วันนั้นเป็นสุนเล่าสิงแสดูดกล้องยาอยู่ในเก๋งยาว นอกจากสุนเล่าสิงแสแล้วลี้กิมหวงไม่เคยเห็นผู้ดูดยาคนหนึ่งคนใด สามารถดูดโจรมีแสงไฟสว่างไสวปานนี้เลย ลี้กิมหวงรู้สึกน้ำตาพลันประดานขึ้นมาจนคลอหน่วย ซุนเซี่ยวอังฟุบบนพื้นเสือกซื่นอยู่เบาๆนั่นเป็นน้ำตาของความตื้นตันยินดี และก็เป็นน้ำตาของความขอบคุณตื้นตัน อย่างไรสวรรค์ก็ไม่ได้บันดาลให้นางสร้างความผิดอุกฤษขึ้น ลี้กิมหัวประคองนางขึ้นเดินต่อไป เดินสู่เก๋งแปดเหลี่ยม ในเก๋งคล้ายด่างมีหมอกที่เกิดจากควันยาอบอวน คนนั่งอยู่ในหมอกควันนั่นเอง กลิ่นของควันยานี้ซุนเซี่ยวอังก็คุ้นเคยมานานปี นางพุ่งพลาดไปทั้งตัวสะบัดหลุดการประคองของลี้กิมหวงแล้ววิ่งปราดไปด่างเหินบิน นางคิดอยู่แต่จะโถมเข้าไปในอ้อมอกเอี้ยเอี้ยนาง บอกขวาปราบปลื้มตื้นตันในใจนางให้ นางอดไม่ได้ต้องร้องเสียงดังก้อง เอี้ยเอี้ยพวกเรากลับมาแล้วพวกเรากลับมาแล้ว ไฟในเก๋งพลันดับวูบไป จากนั้นมีเสียงราบเรียบของคนผู้หนึ่งกล่าวขึ้นทีละคำประเสริฐมากเรากำลังรอพวกท่านอยู่ เป็นเสียงกระด้างเย็นชาราบเรียบหนักแน่น ทั้งไม่มีจังหวะและไม่มีสูงต่ำ ยิ่งไม่มีน้ำใจ ซุนเซี่ยวอ้างผันชะงักไป เลือดลมร้อนระอุที่พุ่งพล่านเย็นเฉียบลงทันที เย็นจนแทบทำให้นางแข็งไปทั้งตัว เสียงนี้คล้ายเป็นกระบอกมือมา ฟาดร่างนางร่วงหล่นลงจากสวรรค์ไปในอเวจี ทันใดนั้นมีโคมสว่างขึ้นสี่ดวง โคมไฟสีทองสี่ดวง ผูกอยู่บนปลายไม้ไผ่เรียวชูขึ้นสูง ในแสงโคมสีทองมีผู้นั่งอยู่คนหนึ่ง เย็นชาคล้ายทองคำ แกร่งกระด้างคล้ายทองคำกระทั่งหัวใจของมัน ก็คล้ายใช้ทองคำหลอมคืน มันกำลังดูดกล้องยาอยู่ มันดูดกล้องยาของสุนเล่าสิงแส เสี่ยงกัวกิมฮง ผู้นั่งดูดยาในเก๋งถึงกับเป็นเสี่ยงกัวกิมฮง ลมกันโชกรุนแรง ละอองฝนโปรยปรายไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อใด ซุนเซี่ยวอ้างยืนแข็งอยู่ในสายฝนแข็งไปทั้งตัวชาด้านไปทั้งตัว นางคิดจะตะเบงร้องแต่นางไม่มีเรี่ยวแรง นางคิดจะโถมเข้าไปแต่นางไม่อาจเคลื่อนไหว ลำไส้ของนางปั่นป่วนบิดตัว นางคิดจะอาเจียนแต่ทว่ากระทั่งน้ำตาของนาง ก็ไม่ได้หลั่งไหล ความจริงลี้กิมหวงเดินช้ากว่านาง ตอนนี้ยังคงเดินช้าๆอยู่โดยไม่เคยหยุดเท้ามาเลย แต่ลมหายใจกลับคล้ายขาดห่วงไปแล้ว ลี้กิมหวงเดินช้าๆมาที่นอกเก๋งยืนประจันหน้ากับเสี่ยงกงกิมฮง เสี่ยงกงกิมฮง ไม่ได้เหลือบแลลี้กิมฮงเลยสักแวบเดียว มีแต่เพ่งมองกล้องยาในมือกล่าวเสียงราบเรียบ อ่านมาช้าไป ลี้กิมหวงอึ้งอยู่เนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆข้าพเจ้ามาช้าไป ลี้กิมหวงรู้สึกปากแห้งอย่างยิ่ง ขมอย่างยิ่งปลายลิ้นคล้ายด่างแตะอยู่บนเหรียญทองเหลืองที่มีสนิม บอกไม่ถูกเป็นรสชาติใด หรือนี่คือรสชาติของความหวาดกลัว เสี่ยงกุกกิมฮงกล่าวต่อ มาช้าไปย่อมประเสริฐกว่าไม่มามากนัก ลี้กิมหวงกล่าวช้าๆ ท่านความจริงสมควรทราบข้าพเจ้าจะเร็วจะช้าก็ต้องมา เสี่ยงโกกิมฮงกล่าว เพียงเสียดายที่ควรมานั้นมาช้าที่ไม่ควรมากลับมาก่อน คำพูดนี้พอจบทั้งสองพันหุบปากสนิทแน่น ยืนประจันหน้ากันเงี่ยงนั้นโดยไม่เคลื่อนไหวเลย แสดงว่าทั้งสองกำลังรอโอกาสที่มั่นใจจึงเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวคราวนี้จะต้องไม่มีทางเหนียวรั้งแน่นอน